ครับสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะมา รีวิวนะฮะ อุปกรณ์การดริปกาแฟอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้เห็นเป็นที่นิยมกันนะครับ ก็คือเจ้า Clever dripper <coughs> นะฮะ ก็ เดี๋ยวลองมาดูฮะว่าเป็นยังไงนะฮะพอดีไปซื้อมาตอนงาน Thailand Coffee Fest จาก บูธกระทรวงการคั่วนะครับผม ก็ในราคาก็ไปถามเพจเขาได้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็มีหลายสี แต่สีที่ผมเลือกมาวันนี้ก็ เป็นสีเนวี่ก็คือสีน้ำเงินกรมท่านะฮะ ก็ ผลิตจาก ไต้หวันนะครับผม แล้วก็ทางกระทรวงการคั่วก็ขายอยู่ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ รูปร่างหน้าตาภายนอกกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็จะมีคู่มือบอก รายละเอียดอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมกับเจ้า Clever Drip ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูข้างในกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไง ครับ ก็ จะมีคู่มือบอก นะฮะ มีฝา นะครับผม มีช้อนสำหรับตัก ผงกาแฟนะฮะ ก็ มีเนี่ยนะฮะ นี่ก็เป็นตัวประกอบ นะครับ ก็ นี่นะฮะ เป็นตัว dripper นะครับผม นี่นะฮะ มีกระดาษมาให้ด้วยนะฮะ มาให้ด้วยครับผม นะฮะ มีมาให้ด้วยเหมือนกันครับ นี่เอาเป็น มันคล้ายๆใบ cer อะไรสักอย่างนะ test report นะ ครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ลองหน้าตานะครับ Clever dripper นะครับ ประมาณนี้นะรูปร่าง หน้าตาเขา เข้ามาประมาณนี้ก็ฝาปิด แล้วผมก็ ฝาปิดอย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ครับผม ครับเปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม หลักการก็เหมือนกันนะผมว่า ไปก่อน300นะ ครบ3 นาทีแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ กลิ่นหอม มันดู balance ดีครับ ก็สำหรับ คนที่ <coughs> ไม่ว่าจะไม่ได้เชี่ยวชาญด้านดริปนะรวมทั้งผมด้วยนะผมว่าตัวนี้ก็ ตอบโจทย์ดีฮะ เทไปเลยแต่เมื่อกี้จะไม่ถึง300เหมือนมันจะล้นนะฮะ ถ้าที่เขาเขียนข้างกล่องก็คืออัตราส่วน ratio 1:15 กาแฟ20ก็ต้องน้ำ300นะฮะ แล้วก็จับเวลาโดยการ กดมีนาฬิกามีอะไรก็ได้นะแล้วก็พอ3นาทีเราก็มาเทใส่ แล้วก็ยกมาใส่ภาชนะเพื่อให้มันดันในตัวลูกลอยหรือตัววาล์วที่มันอุดอยู่ก็ได้เป็นน้ำกาแฟออกมา ค่อนข้าง balance เนี่ย balance ดี ในครั้งแรกนะในการใช้ก็อาจจะผิดผิดถูกถูกบ้าง สับสลับขั้นตอนบ้างนะ แต่โดยรวมถือว่าออกมา ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็ นี่นะฮะ Clever Drip นะฮะ Clever Dripper นะฮะลองไปหามาเล่นกันดูครับ ผมว่าเหมาะดีฮะ เอาติดไปโรงแรมไปอะไรก็ได้นะฮะใส่กล่องไปอะไรไปมีฝาปิดนะฮะ ตอนเวลาเราเทเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งไว้3นาที แล้วก็ยกใส่ แล้วเราก็กินได้นะฮะ ตอบโจทย์ดีตอบโจทย์ดีครับ ชอบชอบชอบ ง่ายดีด้วยนะฮะเหมาะสำหรับสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศเลยฮะ ไปออฟฟิศก็ใช้ตัวนี้น้ำร้อนเท3นาที ยกก็ทานได้เลย ดีจริงครับก็ขอบคุณนะฮะ ส่วนครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรแนะนำต่อๆไปก็ฝากติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คงไปเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ